สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ในการแข่งดนตรี ที่หนึ่งผมเป็นที่ที่เขาบอกว่าเป็นการแข่งขันที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับที่ที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือ Hot Wave Music Award ครับ ก็คือ จุดเริ่มต้นในการจะมาสมัครเพราะว่ารุ่นพี่เรา Fulfill Scar นะครับผมในปี สองพันสิบแปด เขาได้แชมป์อันดับหนึ่งซึ่งตอนนั้นเราก็มีวงครับตอนนั้นชื่อวงว่าปลากระพงได้ปากซอยตอนนั้นก็เป็นความฝันรุนแรงว่าแบบถ้าเราได้ลองไปเล่น Hot Wave สักครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นยังไงจนกระทั่งเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับผมเขาได้เปิดรับสมัครอีกครั้งหนึ่งครับกับ Hot Wave Music Award ปี สองพันสิบเก้า พวกผมก็ได้พยายามซ้อมหนัก นู่นนั่นนี่ทำเพลงกันเพื่อจะลงเข้าสมัครครับจนกระทั่งวันที่เราส่งไปและวันที่ประกาศมาถึงตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วงพักกลางวันครับแต่ผมจำไม่ได้ว่าวันไหนแต่ผมจำได้เป็นช่วงพักกลางวัน ตอนนั้นเราเรียนเสร็จเรารีบลงมาดูไลฟ์สด ที่ Facebook ของ Hot Wave อะจำได้ตอนนั้นเราค่อนข้างจะ ตื่นเต้นนิดนึงเพราะเราก็มีความมั่นใจนิดนึงว่าเฮ้ยน่าจะได้นะอะไรเงี้ยครับ ก็จนเขาเปิดประกาศนะฮะไม่อยากจะเชื่อว่าวงเราคือวงแรก ที่สามารถผ่านเข้ารอบไปได้นะครับผมเป็นรอบ สี่สิบ ทีมสุดท้ายนะครับผมจากทั่วทั้งหมดประมาณถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมาหลักหลักร้อยนะฮะของทั่วประเทศนะฮะเราเป็นหนึ่งในสี่สิบวงนั้นที่เราผ่านเข้ารอบไปอีกรอบหนึ่งครับซึ่งตอนนั้น ความรู้สึกตอนนั้นมันค่อนข้างจะงง ตกใจตื่นเต้นแล้วก็ ดีใจอย่างบอกไม่ถูกครับเพราะรู้สึกที่ แปลกมากๆครับเพราะว่าด้วยความที่ เป็นวงแรกด้วย แบบเขาประกาศวงแรกผมก็เลยรู้สึกตกใจอึ้งๆหน่อยว่าเฮ้ย วงแรกเลยเหรอซึ่งตอนที่หลังจากที่เราได้สิทธิ์ในการเป็นหนึ่งในสี่สิบวงที่เข้ารอบอีกรอบต่อไปนะฮะเอาจริงๆความคาดหวังแรกของผมก็คือแค่ได้ไปเฉิดฉายในวงการ แข่งขันนี้ผมก็ มีความสุขแล้วแต่ในเมื่อเรา มาถึง รอบนี้แล้วเราก็ต้องใฝ่สูงไว้ก่อนว่าเอ้ย เราต้องไปรอบต่อไปดิด้วยความที่วันนั้นผมเล่นวงเอาเรียกง่ายๆว่าแนวเมทัลแล้วกันนะผมก็ ผมอยากจะเป็นสื่อที่ขยายวงกว้างให้แบบ คนหันมาเปิดใจมากขึ้นครับไม่มากก็น้อยแต่ตอนนั้นผมคิดอย่างนั้นจริงๆอะ อยากให้คนแบบเออลองว่าแนวนี้มันก็ไม่ได้โหดร้ายมันก็ยังมีอีกหลายแนวหนักๆที่มันสามารถจะต่อยอดให้มันเข้าถึงคน ง่ายๆได้ครับ ก็นะครับหลังจากที่เราผ่านไปรอบ สี่สิบ วงสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะเชิญเข้ามาในกลุ่มครับมาพูดคุยกันว่าเออจะเอายังไงนู่นนั่นนี่การนัดหมายสัมภาษณ์ต่างๆการซ้อมเพลงการ เพียมเพลงว่าจะเล่นเพลงอะไรซึ่งตอนนั้นวงพวกเราเล่นเพลงแดนเดลมิดของพี่ๆวง Big Ass ครับซึ่งตอนนั้นผมอยากให้มันเป็นแนวเมทัลที่ค่อนข้างจะน่ารักสดใสหน่อยแล้วผมก็นึกแนวหนึ่งมาในหัวได้นั่นก็คือแนว Easy Core ครับเรียกง่ายว่า Easy Core ก็คือการเอาแบบป๊อปพังมาอยู่ในโหมด major ฮะจะมีความสดใสมีความน่ารักน่ารักสามารถฟังได้ง่ายมากขึ้นไม่หม่นเกินไปฮะผมก็เลยเอาแนวคิดเนี้ยมาใช้กับเพลง แดนเดลมิด ฮะให้มันสามารถเข้าถึงแนวทางหนักๆได้ง่ายมากขึ้นครับ ถึงวันแข่ง รอบแรกตอนนั้นผมจำได้ว่าก่อนวันแข่งผมนอนไม่หลับเลยตื่นเต้น มากๆเพราะว่ามันไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ใช่ฮะตอนนั้นเรานอนประมาณตีสามอะตีสามตีสี่จำได้ แล้วผมต้องตื่นสักหกโมงอะตอนนั้นผมจำได้แล้วแบบตอนนั้นมึนหัวมากแบบโอ้มันอึนมันอะไรไปหมดเลย ใช่ตอนนั้นตื่นแบบมันมันงงๆมันอื่นๆนะจนเราก็นั่งละนั่งรถตู้ไปฮะจนถึงสถานที่ที่เขาจัดแข่งกันนะจำได้ตอนนั้นง่วงมาก ง่วงมากแล้วแบบเขาก็ให้ไปถ่ายรูปวงกันถ่ายรูปเดี่ยวอะไรเงี้ยฮะถ้าคุณเห็นรูปผมตอนนั้นคือขอบตาแบ่งเป็น layer ชัดเจนนะว่ามันดำปิ๊ปีเลยนะฮะมันดำปิ๊ปีมากๆฮะจนถึงจนถึงช่วงเวลาที่เรา ใกล้จะแข่ง เราก็ warm กัน ตืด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 ไปจนมือกีตาร์เราคุณมอนตอนนั้นอ้วกแตกอะผมจำได้อันนี้กดดันอึดอัดเป็นความรู้สึกที่ ที่ผมเชื่อว่าแบบเวลาใครขึ้นเวทีเล่นที่แบบค่อนข้างจะตื่นเต้นอะมันจะมีความแบบลมมันจะตีขึ้นอะผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นกันแปลกมากๆผมก็เป็นแต่ยังไม่อ้วกจนถึงตอนที่เราขึ้นไปอะตอนนั้นมีกรรมการอยู่สามคนนะถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นพี่นิกนิกจีนี่เรคคอร์ดครับเป็นผู้บริหารเก่าของ จีนี่ Records นะแล้วก็ปาเต้ยุทธนาบุญเลิศครับอันนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นพี่ออฟบิ๊กแอสฮะตอนนั้นก็เกรงเกรงนิดนึงนะแล้วก็จนถึงแบบเราเล่นนะตอนนั้นมีปัญหาอย่างแรกคือเราเล่นเร็วกว่า metronome ที่เราตั้งไว้ฮะจำได้ว่ามันขึ้นมาอีกสิบถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนั้นเหมือนตอนนั้นเราน่าจะเล่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกันแต่เราเล่นหนึ่งร้อยแปดสิบกันซึ่งมันเร็วมากๆถ้าใครสังเกตในเพลงที่เราเล่นในตอนนั้นนะในคลิปมันก็เราค่อนข้างจะเล่นเร็วมากๆเพราะอาจจะมีการแบบตื่นเวทีลนๆกันหน่อยเลย เล่นกันแบบโลกๆกันนิดหนึ่งอะแต่ The Show Must Go On แล้วก็ต้องผ่านไปใช่ไหมฮะแบบร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบวะอะไรเงี้ยฮะก็ไปเรื่อยๆเล่นกันไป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  ตอนนั้นผมก็จนถึงประมาณใกล้จบเพลงอะคิดว่าเออ มัน คงไม่น่าจะได้แล้วล่ะมันคงมาถึงแค่นี้แหละเพราะว่ามันไม่มีวี่แววว่าเขาจะกดเลยอะจนถึงท่อนสุดท้ายอะของเพลงเป็นท่อนที่ผมต้องว้ากประสานกับนักร้องนำผมอะจนถึงท่อนนั้นพอดีปุ๊บผมน่าจะพี่ออฟกดนะผมจำไม่ได้น่าจะพี่ออฟเป็นคนกดตอนนั้นแบบมันมีอะไรนะเขาเรียกว่าเป็นฟู่มาฟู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 มาตอนเขากดอะตอนนั้นผมก็อู้ แบบไม่ผ่านเหรออะไรเงี้ยแต่ผมก็ต้องต้องเล่นก่อนเพราะว่ายังไม่จบเพลงอะแล้วก็เล่นไปจนจบเพลงก็แบบโอ้เราผ่านแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยครับค่อนข้างจะช็อกนิดนึงว่าเอ้ย ผ่านเหรอเราผ่านไปในรอบ semi-final ครับ หลังจากที่เราผ่านมาถึงรอบ semi ของทางหน้าของ Hot Wave เขาจะให้เอ่อสุ่มฮะเป็นโค้ชประจำสายประมาณห้าคนนะมีพี่โอค็อกเทลมีพี่ไทดูฟินมีพี่เอจิรากรแล้วก็วงแบ็คเฮดนะฮะแล้วก็คนสุดท้ายจะเป็นพี่สิงโตนำโชคอะถ้าผมจำไม่ผิดนะก็นะฮะผมสุ่มได้พี่ดาเอโดฟินฮะเอาจริงๆตอนแรกอะผมไม่อยากได้พี่โอค็อกเทลเพราะว่าผมแบบเป็นติ่งโอค็อกเทลอะผมชอบอย่างเงี้ยก็อยากเอออยากอยู่กับพี่โอมอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะได้พี่ดาก็ได้อยู่ครับซึ่งพอเรามีโค้ชประจำสายแล้วเขาก็จะมีเพลงมาให้เราเลือกเลยว่าจะเอาเพลงอะไรมันจะมาเป็นแบบเป็น list มาเลยฮะเพลงอะไรก็ได้ฮะเลือกได้หมดนะตอนนั้นผมจะรับว่าคิดไม่ออกฮะนั่งคิดไปสักพักหนึ่งกับเพื่อนในวงแบบนั่งปรึกษาเฮ้ยเพลงนี้ไหมเพลงนั้นไหมเพลงนี้ก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยจนบทสรุปสุดท้ายเราได้เพลงสิ่งสำคัญครับเพลงสิ่งสำคัญเป็นเพลงที่ผมเลือกมาเพราะว่ามันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่แบบตามเนื้อเพลงให้ว่าแบบเป็นสิ่งสำคัญที่เราอยู่ด้วยกันมันคือมิตรภาพเกี่ยวกับวงเราอะผมก็เลยเออมาเล่นดีกว่าเอาเพลงนี้มามาทำดีกว่าแล้วหลังจากที่เราได้เลือกเพลงมาแล้วทางทีมงานเขาก็จะพาเราไปหาพี่ดาโดฟินนะให้มาให้แบบคำปรึกษาเกี่ยวกับเออเพลงนี้เนื้อหาตีความมันเป็นยังไงแล้วควรจะเล่าสื่อออกมาเป็นยังไง จริงๆกันแน่อะไรอย่างเงี้ยฮะพอเราปรึกษาไหมเราก็เออเริ่มแบบไขข้อออกนิดหน่อยว่าเออเราควรทำอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะใช้เวลาทำโจทย์ตอนนั้นเขาให้ประมาณสักให้ผมจำไม่ผิดประมาณสัก สองสาม อาทิตย์ได้ฮะตอนนั้นก็หัวปั่นกันมันเลยแบบมีเวลาจำกัดแล้วก็ไหนจะวางโครงสร้างเพลงเรียงลำดับเพลงจับ balance เพลงกว่าจะ perform อีกซ้อมอีกมันค่อนข้างจะใช้เวลาระดับหนึ่งฮะจนจนจนมันเสร็จเรียบร้อยเท่าที่เวลามันจะกำหนดได้และถึงวันที่เราจะต้องแข่งในรอบ semi วันนั้นเนี่ยจำได้ว่าตอนนั้นผมปวดหัวไม่รู้ว่าวันนั้นอยู่ดีก็ปวดหัว ค่อนข้างจะรู้สึกไม่สบายนิดหน่อย แต่ว่ามันอีกไม่นานเราก็ต้องแข่งแล้วอะไรเงี้ยฮะ ผมก็โอเคไม่เป็นไร เอาพยายามสุดๆแล้วกัน แล้วจริงๆผมไม่ได้บอกใครเรื่องนี้ว่าผมปวดหัวตอนนั้น เพราะว่ามันสถานการณ์นั้นมันจะขึ้นแล้วครับ ผมก็เลยอ่ะ ช่างมันก็ลุยๆกันเลยแล้วกัน เราก็ตอนนั้นก็ขึ้นไปเล่นน่ะ เราก็มีความมั่นใจระดับหนึ่งก็ เอ้ย เราก็มีของบ้างวะ อะไรเงี้ยที่แบบเราสามารถอาจจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ เราก็เล่นไปเล่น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 จนจบเพลงฮะ ก็ถือว่าทำได้ตามที่คาดหวังไว้ระดับหนึ่งเลยครับ ก็กรรมการคอมเมนต์ก็มาในโทนที่ค่อนข้างจะฟังดูโอเคนะฮะ จนมาถึงตอนที่เขาตัดสินนะ ซึ่งในสายนะฮะเขาจะมีห้าวงนะสายหนึ่ง แล้วเขาก็จะคัดเหลือแค่สองวง สองในห้าที่จะสามารถผ่านไปเข้ารอบต่อไปได้ครับ ซึ่ง วงเรา ไม่ได้ผ่านไปครับ ใช่ครับ วงเราไม่ได้ผ่านเข้ารอบไปรอบต่อไปครับ ถามว่ามัน เสียใจไหม ไม่ได้เสียใจฮะ เพราะว่ามันเกินความคาดหวังตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่พอมาถึงจุดเนี้ย มันก็มีรู้สึกเฟลเฟลบ้างนิดหน่อยครับ แต่อย่างน้อยก็มาถึงจุดนี้ได้ฮะ พวกเราก็มีความสุขแล้วครับ หลังจากที่เราไม่ได้ผ่านรอบต่อไป อย่างน้อยผมว่าเราก็ได้ประสบการณ์ที่ดีๆกลับมา ไม่มากก็น้อยครับ เออ สุดท้ายนี้ก็อยากฝากทุกคนนะผมน้องๆพี่ๆหรือเพื่อนๆทุกคนที่อยากจะทำวงดนตรีนะฮะ อย่างแรกครับสิ่งสำคัญที่ที่ดีสุดก็คือทัศนคติครับ พวกคุณทุกคนต้องมีทัศนคติที่มีความคล้ายกันไม่มากก็น้อย อย่างน้อยต้องมีจุดมุ่งหมายที่ใกล้เคียงกัน มันจะสามารถให้วงของคุณสามารถพัฒนาต่อและไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ครับ เพราะว่าถ้าบางคนทัศนคติไม่คล้ายคลึงกับคุณมากพอ หรือกับเพื่อนร่วมวงมากพอ มันจะทำให้มีปัญหาภายหลังครับ อาจจะมีความคับเคืองในแนวทางของเพลง อาจจะมีความไม่เข้าใจในการเล่นเพลงของแนวๆนั้นนะครับ อันนี้ต้องคุยกันดีๆนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับผม อันนี้คือคำแนะนำของผมนะครับ ที่วงไหนที่จะอยากทำวงดนตรีเพื่อที่แบบอยากจะต่อยอดทำเพลงเป็นศิลปินนะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก แต่จากประสบการณ์ที่ผมผ่านมาผมรู้สึกว่าทัศนคติสำคัญมากๆครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดที่ผมมาเล่าประสบการณ์ในการแข่งขัน Hot Wave Music Award ปี สองพันสิบเก้า ขอบคุณทุกคนที่รับฟังรับชมนะครับ มีผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผม อาจจะเจอคลิปหน้าก็ได้มั้ง ไม่รู้ฮะ อย่างนั้นก็บ๊ายบายครับ ยูฮู